เราจะมากันที่ข้อที่สองนะคะ ถึงแม้จะคิดไม่ค่อยออกแต่ก็อยากอัดค่ะ อัดอัดไปท้อไปนะคะ ให้สร้างวงกลม A และวงกลม B ที่สามารถปรับความยาวรัศมีได้ และวงกลม A สัมผัสภายนอกกับวงกลม B นะคะ แล้วก็จะให้เส้นตรง A กับเส้นตรง วงกลม A กับเส้นตรง B นะคะ มันมาจาก วงกลมเส้นเดียวกับมันมาจากเส้นตรงเส้นเดียวกันนะคะอ่ะ เราจะก็จะกำหนดจุดอิสระบนส่วนของเส้นตรงนี้ค่ะ จุดอิสระใดๆค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้างวงกลมนะคะ ก็จะสร้างวงกลมอีกเช่นกันค่ะ เราเห็นว่ารูปของเรามันล้นไปหน่อยนะคะ ให้รูปเล็กมินิมอลหน่อยค่ะ จะตั้งชื่อให้น้องนะคะ ถ้าจุดปรับความยาวก็จะอยู่ที่จุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุด A วงกลม A อันนี้ก็จะเป็นวงกลม B นะคะ แล้วโจทย์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่า ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโดยที่ มีมุม D เท่ากับ เก้าสิบ องศา และให้สอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้ ก็คือเส้น ซี ดี น่ะต้องสัมผัสกับวงกลม A และวงกลม B ที่จุด H และ F ตามลำดับค่ะ เราก็ได้เล็งเห็นนะคะว่า เราจะสร้างเส้นตรงทับอีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นตรงนะคะ ก็จะหาจุดตัดนะคะ ก็จะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากล้อมรอบรูปนี้นะคะ ก็จะสร้างเส้นตั้งฉากค่ะ โดยเราจะมองภาพร่างๆให้เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็สัมผัสตรงนี้แล้วก็เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ภาพที่เราสเก็ตไว้ในหัว แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเราก็ต้องมาลองสร้างกันก่อนนะคะ <coughs> ขอไอนิดนึงค่ะ โบไหวเลี้ยว อ่าแล้วก็จะทำการ สร้างเส้นตั้งฉากนะคะ แล้วก็ทำการสร้างเส้นตั้งฉากอีกค่ะ สร้างเส้นขนานนะคะ สร้างเส้นขนานด้วยค่ะ ไม่ไม่ไม่รู้จะทำอะไรดีอะค่ะตอนนี้ ดังนั้นนะคะ เราก็จะนี่ค่ะ อ่าตรงนี้เราก็ได้มองเห็นเส้นตั้งฉากเป็นที่เรียบร้อยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เจ็บคอจริงๆหรอ แล้วก็จะสร้างจุดตัดนะคะ ก็จะสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ สร้างเส้นตั้งฉากเหมือนกันค่ะ หรือว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการปรับมุม A ให้สั้นลงค่ะ ไม่ได้ช่วยค่ะ นี่ขอใหม่อีกรอบนะคะ ก็คือจะสร้างสามเหลี่ยม ซี ดี อี ก่อนค่ะ รู้สึกว่ามันจะช่วยให้แก้ปัญหาได้ดีกว่านะคะ ข้อเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะขอสร้างสามเหลี่ยมก่อน เส้นตั้งฉากอ่ะ ก็จะสร้างสามเหลี่ยมค่ะ ก็จะสร้างเส้นเชื่อมนะคะ Ctrl L แล้วก็สร้างสร้างเส้นตรงนะคะ แล้วก็จะซ่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสร้างวงกลมแนบในสามเหลี่ยมค่ะ ก็คือวงกลม A และวงกลม B ที่สามารถปรับความยาวรัศมีได้ เราก็จะทำการสร้างเส้นแบ่งครึ่งมุมนะคะ เส้นแบ่งครึ่งมุมเพื่อสร้างวงกลม A ก่อนค่ะซึ่งวงกลม A จากการอ่านแล้วตีความเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจะเป็นวงกลมวงใหญ่แน่นอนค่ะ เส้นแบ่งครึ่งมุมแล้วก็นำเส้นแบ่งครึ่งมุมนะคะ ไปสร้างเส้นตั้งฉากกับด้านใดด้านหนึ่งค่ะ อ่ะแล้วก็จะได้รัศมีของวงกลมแล้วนะคะ ก็จะสร้าง วงกลมที่ตัดจากจุดศูนย์กลางและรัศมีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุด ซี ดี อี นะคะ C สามเหลี่ยม ซี ดี อี นะคะ C D จะเห็นได้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอนค่ะ ถ้ายังไม่แน่นอนยังไงเราก็มาข้อที่สองนะคะนี่เดี๋ยวข้ออ้ายเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะอ่ะเราก็จะมาวัดมุมกันนะคะ ซี ดี อี ก็คือมุมฉากนะคะ การวัดมุม เก้าสิบ องศานะคะ มุม ซี ดี อี อ่ะถ้าเราลองเคลื่อนเคลื่อนได้ไหม เคลื่อนไม่ได้ค่ะ วงกลมเคลื่อนไม่ได้ แต่ตอนนี้คลิปต้องอัดแล้วนะคะ